สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับ ผมนำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะครับ เป็นเรื่องของ กรณีที่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษ ในตำแหน่งฝ่าอันตรายเป็นปกติเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะนำเอามารวมคำนวณบำเหน็จบำนาญได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อรห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูใน สรุปนะครับการวินิจฉัยในเรื่องนี้นะครับ ประเด็นคำถามก็คือว่ากรณีข้าราชการ สังกัดกรมศิลปากรตำแหน่งช่างสำรวจ ทางโบราณคดีใต้น้ำ ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ปฏิบัติการใต้น้ำและได้รับเงินเพิ่มพิเศษสำหรับตำแหน่งผู้ปฏิบัติการใต้น้ำตรงนี้นะครับตัวย่อพปนนะครับ ปฏิบัติการใต้น้ำเนี่ยนะครับ จะถือเป็นตำแหน่งที่ต้องฝ่าอันตรายเป็นปกติ ที่มีสิทธิ์นำเงินเพิ่มพิเศษดังกล่าวไปรวมกับอัตราเงินเดือนเดือนสุดท้ายเพื่อคำนวณบำเหน็จบำนาญหลังเกษียณอายุได้หรือไม่ เรามาดูแนวคำวินิจฉัยกันนะครับ คำตอบก็คือว่าการพิจารณาตำแหน่งที่จะต้องฝ่าอันตรายเป็นปกติ ที่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษตามที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการ จะต้องพิจารณาจากลักษณะของภารกิจหรือหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติของผู้ได้รับการแต่งตั้ง ในตำแหน่งนั้นๆว่าเป็นงานที่ต้องฝ่าอันตรายเป็นปกติหรือไม่ ทีนี้เมื่อผู้ปฏิบัติการใต้น้ำเนี่ยปฏิบัติงานเกี่ยวกับการสำรวจ และ ขุดค้นทางโบราณคดีใต้น้ำ รวมทั้งการใช้วัตถุระเบิดใต้น้ำจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในการดำน้ำและการใช้วัตถุระเบิดใต้น้ำในระดับที่ได้รับการฝึกอบรมในสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ อันเป็นการปฏิบัติภารกิจในสภาพการทำงานที่ยากลำบาก เสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตร่างกายโดยอาจมีผลกระทบต่อร่างกายการสูญเสียอวัยวะหรืออาจจะก่อให้เกิดโรค จากการปฏิบัติงาน ทั้งในขณะที่ยังอยู่ในราชการและ หลังจากออกจากราชการ อันเนื่องมาจากการดำน้ำลึก จึงเป็นตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษอันเป็นการฝ่าอันตรายเป็นปกติ และเงินพปนเนี่ยก็เทียบเคียงได้กับเงินเพิ่มพิเศษรายเดือน สำหรับประจำตำแหน่งที่ต้องฝ่าอันตรายเป็นปกติตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการที่นำไปรวมเป็นเงินเดือนเดือนสุดท้ายเพื่อการคำนวณบำเหน็จบำนาญได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นสามารถนำไปรวมคำนวณได้นะครับ